เอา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 อย่าตัดหน้ารถรถมาลูกรถมา รถมาไหมไปที่เดิมเลยรถมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาแล้ว เร็วๆเข้าหลบรถหลบรถ รถมารถมา โอ้อ้าว หึ มาไงเนี่ยหาอ้วน อ้วนมาไง อ้วนมาไงวะ อ้าวอ้วนอ่ะ อ้าวอ้วนอ่ะ อ่ะ อ่ะอ้วนมานี้ แบ่งคนละถุง อ้วนอ่ะ ให้อ้วนมัน เอาถุงนี้ เอาถุงนี้ อ่ะเอาถุงนี้อ่ะ อ่ะเร็วๆสิ เร็ว มานี่เอามานี่ มา ดำมานี่ อ่ะแม่แกะนะ อ้วนไม่เอานะอ้วนไม่เอานะอย่าแย่งอ้วนอย่าแย่งดำมันนะ ให้ดำมันให้ดำมัน อ่ะดำอันนี้ ดำแม่แกะอันนี้ นี่ นี่ อ่ะแกะนี่ อ่ะหกแล้วหกแล้วอ่ะหกแล้วอ่ะดำมังนี้ อ่ะ แกะก็แกะไม่เป็น ตรงอื่นเขาแกะกันได้เราแกะไม่ได้แล้วต้องตัวนะ เอาทำไมหกอย่างนี้เอารถมารถมา แล้วกินกลางถนนทำไมเนี่ยฮะไปยืนกลางถนนทำไมเนี่ย หืม จะข้ามไปกลางถนนทำไม มือเปื้อนนะไม่น่าน้ำมาล้างมือเลย มือแม่เปื้อนเลยนะดำ เอามาเลยไปอยู่ในกลางถนน นั่น หกเรี่ยราดเลยอ้วน อ้วนทำไมกินเรี่ยราดนี้ละอ้วน เก็บให้หมดเลยไหมเสียดายไหมน่ะ เสียดายข้าวไหมน่ะ เอาน้ำมาล้างมืออีก